นี่คือไฟฉายพลังแรงสูงที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ เขาบอกว่ามันจะสว่างมาก มันจะเป็นยังไงเราไปลองดูกัน ก็รู้ว่าเองเมานั่นแหละ แต่ก็นะ ตัดต่อได้แบบสุดยอดมาก ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสแล้วก็รายการเข็มขัดสั้น เพราะมันคาดไม่ถึงพากย์ไทย สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดี แต่มาแบบนี้ผมก็กลัว มาช่วยทำให้เจ็บมากกว่าเดิม เนสโกจัง เนื่องจากเบอร์ของท่านมีการร้องเรียนมาเป็นจำนวนมาก
โอ้ my god น่ากลัวชิบหายเลย น่ากลัวนะเนี่ย
ถ้าผมเป็นคอลเซ็นเตอร์ผมก็วางเหมือนกัน วิธีม้วนหน้าเมื่อเล่นสกี 1. ยกมือขึ้น 2. ทิ้งน้ำหนักไปที่หน้าแข้ง 3. แล้วก็ม้วนหน้า 4. รวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน กาแฟที่สั่งได้แล้วค่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมึงอ่ะมานี่ดิ มาแบ่งกันกินดิ แต่ช่วงนี้โรคระบาดต้องทำแบบนี้
นี่เชียอะไรวะเนี่ย เย่พ่อมาแล้ว
ขอดมให้ชื่นใจหน่อย เอาละยกมือขึ้นโอเค มีอะไรส่งมาให้หมด ว้าว ถ้างั้นผมขอถามอะไรสักอย่างได้ไหม เอาสิ คุณซื้อเจ้านี่มาราคาเท่าไหร่
5 บาท
ผมขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ดิ
อ้าวผมอยากได้สีแดงจัง
ชอบปะ
ผมว่าผมชอบนะ ทีนี้ยกมือขึ้นครับ โอเค ขอโทษ ผมลืมบอกไปว่าเจ้านี่มันใช้ยังไง เอามานี่สิ เดี๋ยวผมบอก โอเคครับ ทีนี้เองยกมือขึ้น อ๋อ ผมเหรอ ได้ ว่าแต่คุณอยากได้อะไรจากผมนะข้าว่าข้าลืมไปแล้วว่าอยากได้อะไร ข้าขอโทษแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาใหม่วันหลัง
โอเคได้ครับ ถ้านึกได้ก็กลับมาใหม่นะครับ
ได้
ขอบคุณที่แวะมานะครับ
ขอบคุณ
บายครับ
Fine as hell. How old are you?
I'm 20. How old are you?
I'm 19. You single?
Sort of. Are you?
Yep. Where you from?
I'm from Texas. Where are you from?
I'm from Uganda. That's crazy. But look though, if you rate me off the 10, what would you rate me?
Solid like 5, 5, 6. So.
Damn!
คุณกำลังเข้าประตูบอส เมื่อคุณซ่อมคอมตอนตี 3เวอร์ชั่นผี ทุกคนดูนี่นะ มันหยุดแล้ว แต่ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย เวอร์ชั่นกวน นี่ดูนะ มันหยุดแล้วมันหมุน กูไม่ได้เสียบปลั๊กด้วย อธิบายมาดิ
โคนัฟมีตัวยาคอลนัฟเสร็จใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะเจ้าของเดียวกับ
บังเอิญผมเจอไอ้แตงเนี่ยอยู่ในตู้เย็นนะ แล้วก็คิดได้ว่าไอ้แตงเนี่ย ถ้ากินกับไก่อบซอสเผ็ดเนี่ย มันน่าจะอร่อยสุดๆ
ใครเวลไม่ถึงก็ไม่ get นะครับ แต่ดีแล้วอย่า get เลย
ผมตื่นเช้ามาที่ลานจอดรถผมนะครับ แล้วดูเหมือนว่าแท็กซี่คันนี้มันจะจอดอะไรยังไงของมันก็ไม่รู้ จอดเอาหัวทิ่ม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่ามันคืออะไร ใช่ นี่มันคือประตู และมันคือห้องน้ำ
หญิงสาวคนนี้เห็นว่ามีคนเกาะกระจกอยู่ จึงอยากจะถามว่าเธอต้องการอะไร ต้องการผัวของหล่อนซะงั้น
ผมได้ยินเสียงมาจากชั้น2เพราะฉะนั้นออกไปจากบ้านผมซะ
ถ้างั้นข้าก็ต้องยิงเองสิ
ทำไมอ่ะ ก็แค่ไปเฉยๆ
ก็ถ้าข้าลงไปข้างล่างนะเองก็เอาไม้เบสบอลมาหวดหัวข้าน่ะสิ
ไม้เบสบอลผมอยู่ในตู้เสื้อผ้าชั้นบนนะ
โอเคโยนทิ้งละ
คืองี้นะ ผมควรจะล็อกประตู ถ้าแม่รู้ว่ามีคนงัดบ้านมาเนี่ย ผมก็ซวยไปด้วยดิ ถ้างั้นประตูก็ไม่ได้
แต่เดี๋ยวนะ ตูงัดหน้าต่างชั้น2เข้ามานี่ว่า งั้นเองก็อย่าไปเช็คหน้าต่างชั้น2แล้วกัน
ฟังนะ บ้านข้างๆเนี่ยเขาชื่อทีโอดอร์เขาบ้าสะสมปืนมาก ถ้าเขาได้ยินเสียงนายเนี่ย เขาจะมายิงนายแน่ๆ
ลงไปแล้วเองก็เห็นหน้าข้า เองก็จะไปบอกตำรวจว่าข้ามางัดบ้านเองนะสิ
ผมจะเห็นหน้าคุณได้ยังไง ก็คุณขโมยแว่นผมไปด้วยอ่ะ
ข้าไม่ได้เอาไปนะ
แว่นอยู่บนโต๊ะไง ผมถอดไว้ก่อนออกไปข้างนอกน่ะ
โต๊ะไหนวะ
แย่แล้ว ผมว่าผมเข้าผิดบ้าน
แล้วนี่มันบ้านใครวะเนี่ย
เมื่อหมีเจอกระจกครั้งแรก มีอะไรลูกการบ้านคณิตนะครับ
อ๋อไหนดูซิโอเค
อันนี้ง่าย
6คูณ3เท่ากับเท่าไหร่6คูณ 3 6คูณ3
ผมไม่รู้ ก็ไม่รู้เนี่ย
6คูณ3 6คูณ 3 6 3
ก็ผมไม่รู้จริงๆเนี่ย ผมไม่รู้แล้วมาเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่เหรอ เรียกแม่งมา
ทำไมอ่ะ
สยุมสี
ว่า
การบ้าน6คูณ3
ผมไม่รู้
6 คูณ3
ผมไม่รู้
แล้ว6บวก6ล่ะ
อ๋อ12
งั้นบวกไปอีก6
ผมไม่รู้มันเท่าไหร่
เรียกครูมึงมาใครนะครูสยุมศักดิ์บูมว่าไง
การบ้าน
ครูสอนไปแล้วเนี่ยเรื่อง6คูณ3
ผมไม่รู้
ถ้าไหนขี้โกะมีน้ำยาล้างจาน6คูณ3จะได้เท่าไหร่
ผมไม่รู้
เท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5 6เมื่อคุณเล่นเกมแต่เกมเล่นคุณกลับ แมวตัวนี้นอนละเมอวิ่งแล้วมันก็ดันหลับต่อ ส่วนอันนี้แถม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเจ